กราบสบายดีพี่น้อง ตอนเช้าๆ เด้อพี่น้องจ้า อยู่บ้านแม่แก้วตอนนี้ น้องตะวัน สบายดีป้าลุงเร็วลูก เร็วๆ ปิดเสียงลงเลย น้องตะวันก็อยู่นำ ฮะ แม่ยังม่วงนะ
สบายดีพี่น้อง เช้า
สบายดีตอนเช้าพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังสิมาเตรียมของขายพี่น้อง เมื่อคืนนี้ พี่น้องเพิ่นอาจสิเห็นอยู่เนาะในคลิปช่องสุปนี Official สาวสุปนีถ่ายปลาลง เพราะว่าตากล้องไปหาเมื่อคืนนี้ได้ปลามานพี่น้อง มานปลากด หลังจากฝนตกบัดนี้เนาะ ฝนตก น้ำมันไหลสู่ห้วยหั้นเด้พี่น้อง น้ำไหลสู่ห้วยแล้ว ปลามันสิแล่นขึ้นน่ะเด้ ไปหว่านแห ไปหว่านแหแล้วได้ เมื่อวานนี่ก็ฝนตกก็พากันเก็บหอยได้จักโลนะแม่วานนี่เนาะ ได้บักหลายๆ โลหนึ่งเนาะ ได้หอยเป็น 10 โลผู้บ่จักพี่น้อง นี่เหลือถุงหนึ่ง เหลือถุงหนึ่ง สิให้ทางพี่น้องนาโมงเพิ่นสิมาเอาพี่น้อง เฮาก็สิมาเตรียมเป็นถุงเป็นถุงไว้ให้ แล้วก็ปลาก็สิเฮ็ดเป็นโลเป็นโลไว้ให้ซุเพิ่น <laughs> ซ้ำหนึ่งบ่ได้ขายพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ก็ได้ พี่น้องหลาย แต่ว่าเทื่อนี้น่ะเป็นหยังจั่งขาย เพราะว่ามีแต่ผู้สั่ง มีแต่ผู้อยากได้นำ บัดนี้แหละ ก็เลยว่าขายก็ขาย มื้อนี้นะ ขายให้พี่ให้น้องนั่นแหละ บ่ได้เว้าราคงราคาเนาะ เพิ่นก็ให้ส่ำใดก็เอาหั้นนะ สาวนี่ก็สิเฮ็ดเป็นถุงละโลละโล แล้วก็ฝากเมือบ้านนาโมงพี่น้อง ซุมแม่น้องเทนเพิ่นอยากกินก่อนสิกลับกรุงเทพฯ เพิ่นก็เลยว่าฝากมาให้นี่เด้อว่า ก็เลยสิฝากปลาเมือให้ แล้วก็พี่น้องทางบ้านนาโมง เจตุ๊กเพิ่นสิมาเอาเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้ให้เพิ่น ก็มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อซอย ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ เอื้อยน้ำทิพย์ที่ซื้อปลาซอยน้อง ซื้อให้เอื้อยตุ๊กบ้านนาโมงกิน บ้านนาโมงบ้านน้องแต้แหละ เอื้อยตุ๊กเราอยู่บ้านน้องแต้ แล้วเอื้อยเพิ่นสิมาเอาเองอยู่เฮือน เพราะว่า รถน้องบ่ดี น้องก็เลยบ่ได้ไปส่งพี่น้อง เฮาก็อยู่ไกลกันแน่ รถจักรน่ะบิดบ่ไปแหละ รถจักรเบิดกำลัง ได้หลายบ่ ได้ 2-3 โล มันเป็นน้ำอันนี้เด้ เดี๋ยวเฮาไปเอาปลาก่อน
ต่ำบ่รู้ 10 โล
มันกี่ตัวบ่เบิดแต่ว่าคืน
2-3 โล ถือว่าเป็นได้บ่
มืดแล้วมันอยู่เบิดคืน เพราะว่าตอนไอ้บางลงไปนั่น ตอนแต่หัวค่ำนั่น อันไอ้ทันเราได้พี่น้อง เราได้ไปประมาณ 60 โตนี่แหละ ไอ้บางจั่งได้ลง จนเฮาไปเก็บหอยแล้ว เฮาไปเก็บหอยขึ้นมา ตอนนี้สาวซีก็ติดเฮ็ดเป็นโลเป็นโลแบบนี้พี่น้อง โตปลา ปลากดล้วนๆ เลยพี่น้องจ้า เบิ่งเนี่ยนี่งามงามสดๆ ใหม่ๆ อันได้มาเมื่อคืนนี้
สดๆ จากสวน
<laughs> ปลากดนี่ 1 กิโลจ้ะพี่น้อง เฮาสิมานับเบิ่งว่ามันได้จักโลนี่ เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้ แล้วก็สิใส่ถุงยาง เอาถุงยางมาซ่อนอีก เพราะว่าปลากดมันมีเหงี่ยงเนาะ
ซ่อนก็ได้คือเก่านั่นแหละ
แต่ยังไข่มันบ่เหี่ยเนี่ย แล้วเฮาก็หาถุงมาซ่อนอีก ຖົງລະໂລລະໂລພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິຂາຍນະກິໂລລະ 200 ຢູ່ໃນຕະຫຼາດຕອນເຊົ້າຊຸມນີ້ຊື້ນະກິໂລລະ 200 ພີ່ນ້ອງ ຫາກະໄດ້ 2 ໂລ ເຮົາມານັບນຳກັນ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຮົາຂາຍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເນາະ ເທົ່າໃດກໍເອົາ ບໍ່ຮອດ 200 ດອກ ຫຼືວ່າເພິ່ນໃຫ້ຫຼາຍກວ່າຫັ້ນກໍເອົາ ໃຫ້ຫຼາຍກໍເອົາ ໃຫ້ໜ້ອຍກໍເອົາ ບໍ່ວ່າກັນ. ຫັ້ນແມ່ ມັນມີງ່ຽງນະແມ່ ປາກົດນະມັນມີງ່ຽງ ປາກົດວ່າ ຕອນນີ້ຊຸມສາວໄຜ່ກະໄປຫາໜໍ່ໄມ້. ປາດ ໂຕນີ້ໃຫຍ່ໆ ບອກແລ້ວມັນຊິບໍ່ງາມ ບໍ່ໄດ້ຕັດອີ່ຫຍັງໄດ໋. ອັນນີ້ຖົງລະໂລລະໂລຈ້ະພີ່ນ້ອງ ຖົງລະໂລລະໂລນະຮະ. ໃຄຈະເອົາໂລໄຫນກໍເລືອກເອົາ ເລືອກເອົາເລີຍ. ເອົາສະຫຼັບກັນ ໂຕໃຫຍ່ໂຕນ້ອຍ. ເຮົາຊິມາຊ້ອນຖົງໃຫ້ເພິ່ນ ເພື່ອເພິ່ນຊິຮອດບ້ານນາໂມງແລ້ວ ແມ່ຫາກະສອບມາໃສ່ຢູ່ໄດ໋. ຄັນຊັ້ນເຫ່ຍຊະນຳທາງໄດ໋ນີ້. ວ້າວ
ໂຕໃຫຍ່
ໂຕໃຫຍ່ໆ ແມ່ໄຂ່ເລີຍນະຮະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາເອົາໄວ້ໂຕສ່ຳແຂນ <laughs> ໂຕບັກໃຫຍ່ໆ ໄຂ່ເອົາໄວ້ສ່ຳແຂນນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ຍ ເຫ່ຍແລ້ວແມ່ ຫົວມັນຊິອອກ ມັນຊິບໍ່ຄົບແລ້ວນີ້. ແລ້ວຂອງຂ້ອຍຄືຊິໜ້ອຍກິໂລ. ອ້າຍ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ 4 ກິໂລແລ້ວ.
ບໍ່ແລ້ວເນາະ ມັນແມ່ນນັ້ນ ມັນກະຈີກໄປເລີຍນະ ມັນເລີຍກວ່າ ກ່ອນຈະກະຈີກອີກ.
4 กิโล 5 กิโลนะจ๊ะพี่น้อง ปลาจากแม่น้ำของ ปลาห้วย ปลาคลอง ປາ ຊິໄດ້ໃສ່ຖົງໃໝ່ ปลาจากแม่น้ำของสดๆ ຄືປານີ້ມາຈາກຄອງແລ້ວມັນຊິຂຶ້ນຫ້ວຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຄວາມໝາຍຄືມັນຊິຂຶ້ນເປັນຝູງເລີຍໄດ໋. ຄັນເຮົາຖືກຝູງມັນນີ້ ມັນກໍຊິເທື່ອລະຫ້າຫົກໂຕ ເທື່ອລະເປັນ 10 ກວ່າໂຕ ຕຶກນະພີ່ນ້ອງ. ສອງ ສີ່ ສອງ ສີ່ ຫ້າ 6 โล โลที่ 6 นะคะ ป๊าด ที่ 6 สะออนเด้ โลที่ 6 โลที่ 7 ค่ะพี่น้อง ว้าว โลที่ 7 จ้า ເອົ້າ ເຂົາຍັງວ່າພໍຊື້ ຊື້ເປັນໂລນະ. ໂຕນີ້ໂຕໃຫຍ່ຢູ່ບໍ່ເນາະ? ມີແຕ່ໂຕນ້ອຍເບິດ ແຕ່ພໍແຮງ. ໂຕໃຫຍ່ກັບໂຕໃຫຍ່ ໂຕນ້ອຍກັບໂຕນ້ອຍ ບໍ່ໄດ້ກິນໂຕນ້ອຍ.
ມັນໂຕໃຫຍ່ ໂຕນ້ອຍມັນກໍໄດ້ຫຼາຍໂຕ
ແຕ່ມັນກໍຄົບກິໂລຄືກັນເນາະ. ມາ ເຮົາໄດ້ຄົບເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍນະจ๊ะ จะส่งตรงถึงบ้านนาโมงหมดเลยพี่น้อง ปลาจำนวนนี้
ສາມ ເຈົ້າໜຶ່ງສາມ
ມີແຕ່ຮອດບ້ານນາໂມງເບິດນີ້. ນີ້ເລີຍ ໂອ້ໂຫຍ ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ຕີແຕ່ງເລີຍ. ທັງໝົດທັງມວນນີ້ໄດ້ເມື່ອຄືນນີ້ພີ່ນ້ອງ ສົດໆ ໃໝ່ໆ ດິນແດມໆໆຂຶ້ນມານະ ແລ້ວເຊົ້ານີ້ກໍເລີຍເອົາມາແພັກໃສ່ຕູ້ໄວ້ພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຄືນນີ້ ແລ້ວຕື່ນມາກໍເລີຍມາເຮັດເປັນຖົງເປັນຖົງ ເພາະວ່າເຮົາມີຊິງເດ້ ເຮົາໄປຕິດມາແຕ່ເຮືອນ ອັນຢືມຊິງນ້ອງດາວ ໄດ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ໄດ້ 8 ກິໂລ ໃສ່ຕູ້ໄວ້ ແລ້ວກໍໃຫ້ນ້ອງດາວແດ່ ໂລປາຍນະ ແບ່ງກັນໃຫ້ນ້ອງດາວກັບອີ່ແມ່ ໃສ່ຕູ້ໄວ້ກິນ. ໂຕໂລປາຍນະ ໂຕນີ້ຄືມັນຄົບໂລ ກໍກິນຊ່ຳນີ້ ກໍເຫຼືອໂລປາຍກໍກິນຊ່ຳໂລປາຍ. ອັນນີ້ຄືຕາມເຂົາເຈົ້າສັ່ງນະພີ່ນ້ອງ. ມາ ເຮົາຊິເອົາຖົງຢາງມາໃສ່ອີກເດີພີ່ນ້ອງ. ຕາວັນເບົາໆຂຶ້ນແດ່ລູກຫຼານ ມັນຊິເຂົ້າກ້ອງອີ່ປ້ານະ.
ເຂົ້າໃນໄປ ເຂົ້າໄປໃນໄປ ເຂົ້າກ້ອງປ້ານີ້ໄປ.
ຫາເບິ່ງຖົງຢາງສີແດງເຂົ້າມາອີກ.
ລຸກໄປ
ນີ້ ຕົວໃຫຍ່ຄັບ ຕົວໃຫຍ່ນະຈ້າ.
ຕົກລົງມາຖືກ້ອງ.
ເດ້ ມັນກໍຊິງາມກວ່າກັນ. ເອົາຊ້ອນຖົງ ຖົງດຽວບໍ່ໄດ້. ແມວບໍ່? ໂອ້ຍ ສະເພາະເພິ່ນເອົາປີ້ງປາກົດໄວ້. ຮະ? <laughs> ປານນັ້ນເອົາມື້ນະ ເອົາປີ້ງປາກົດໄວ້ຫວາ. ສະເພາະມາຫາກິນບໍ່ເຫັນ ແມວກິນເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ກໍຍັງບໍ່ທັນມາ. ຄືປາທັງໝົດທັງມວນນີ້ກໍມີຜູ້ສັ່ງໄວ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງຈ້າ. ເຮົາກໍຈະສົ່ງຕົງໄປທີ່ບ້ານນາໂມງເລີຍ. ປັນພີ່ນ້ອງບ້ານນາໂມງກິນກ່ອນ. ຫອຍກໍໄດ້ 2 ໂລ ອ່ອນໆ ເຕັມຄັກຊ້ຳ. ຕົວນີ້ໃຫຍ່ເບິດ. ຕົວນ້ອຍ ຕົວໃຫຍ່ ຕົວນ້ອຍ. ເອົາ ຫາງກໍຊິຂະຫຼາດອອກມາອັນ ຕົວໃຫຍ່ແຮງ ຫາງຈົນບໍ່ເຫັນຫາງເລີຍ.
เจ้าได้จักโลแม่ว่านี่นะ คือว่าได้ยินข่าวว่าแม่ทองมานมานว่าซั่น ยังอันตึกสะดุ้งนะ ปลาข้าวเขา
ปลาข้าวคือโตซ้ำนี่แหละ
ซ้ำกกเสาพุ้น
4 โลกว่า
ปลา 4 โลกว่า
โตเดียวน่ะ 4 โล
5 โล
เจ้าไปเฮ็ดจั่งใดมันดุดๆๆ แล้วเจ้าย่อขึ้นเลย
อันย่อขึ้นเอ็ดอ่างล่างอยู่ ผู้ใดไอ้พันก็มาอุ้มเขาเฮือหายเลย
อุ้ย ย่อเอาย่อจะบ่จะขึ้น
ขึ้นแล้วเนาะ ปลาได้กว่า 4 โลเลย
ช่อยนะแม่สิ
4 โลแม่เอ้ย ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งเปเลย ปลาขาว
นั่นนะโอ้ย ไว้เยิงไว้แม่นบ่ข้าง
แม่จันทาเพิ่นได้เมื่อวานนี่ไปตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย อยู่ปากห้วย ได้ปลาขาวอัน 4 โล
ปรากฏก็ประมาณ 3 โล
โอ้ ปลาอีแม่ปรากฏก็ 3 โล มันเข้าสะดุ้งน่ะได หรือเฮ็ดจั่งใดเอา
เออ ได้ทีละตัวสองตัวนั่นแหละ
อันเข้าสะดุ้งนะกะ สะดุ้งแต่เน่ามีประมาณกัน
เนี่ย ซื้อมาย่อ
พอดีได้เงิน 700 กว่าบาทแถวอันนี้
สะดุ้ง
เราซื้อโลนึง
เอาซื้อต่อแน่
โลนึงนะซื้อ
อันนี้นะ อันขายให้พี่ให้น้องโล 150
เออ
ปกติเขาขายละ 200
โอ้ย มันปลาแซ่บเนาะ
เออ โล 200 อยู่ไสก็โล 200 แลน ปกติแลน อันนี้แหละ ปลูกบ้านนาโมง
พูดแล้ว
ส่งขึ้นบ้านนาโมง
แสนปลาย 200,000 พุ้นได้เจ้า
เออ
ปลาที่หนึ่งเนาะ
เออ
ปลาแซ่บ ไข่ มีแต่ไข่ว่านี่เต็มท้องตัวใดก็ได้
ก็เลยอันสิมาแพ็คใส่ถุงใส่ถุง ถุงละโล
เออ
ซุมลาสิลงมาเอาเองดอก ว่าสิแล่นสิไปส่งคนละครึ่ง มึงรถกะบิดก็บ่อยากไปว่ะ เจ้าลงมาเอาฮอดหม่องได้บ่วะ เออ สิลงมาเอา
ปลาที่หนึ่งเฮ้ย
เพราะว่าปลากดเนาะ มันเป็นปลา
ปลากดมันเป็นปลา
ไอ้มีได้ละเจ้าขายอยู่ ใครอยากได้ก็นานเด้อ แล้วว่าโทรมาโลด โล 200 200
เออ ผัด
สมัยนี้น่ะได้อยู่
แม่พันกับแม่ห้วยนางหมอก ห้วยนางหมอกนะกา
ได้
แต่ 9 โล
9 โล
ร้อยจ้า
แม่นางห้วยหมอกได้ 9 โลว่านี่นะ
ปลาหยัง เขามาขายให้อัน
ปลายัง 9 โลน่ะ
ปลาอันนี้แล้ว 9 โล
โอ้ย อีหมอก หมอกได้หมอกนี่
มาลาหน่วยไปซี หน่วยไปซีหน่วยแขก
เกินไปเนาะพี่น้อง ปลาซะมาหลายแท้
ว่าโลละ 100
โอ้ย คันโลถือเฮาบ่ได้ขายได้
ว้าย
คันหน่อยหลายก็ได้ เฮาสิเอาไปฝากพี่น้องเฮาทีเดียว
ปลาที่หนึ่ง
แม่น คันนั้นมันหน่อยหลายก็แบบ เฮาก็ให้กินซื่อๆโลดได้ ถ้ามันถืกหลายก็ได้
ปลาที่หนึ่ง ปลาแซ่บก็ได้
อันนี้
เบิ่งในปลาสองโต 20 พัน
แม่น
เออ สามโต 20 พัน สามโต 40 คันขายเป็นโตหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮาขายเป็นโล ເຮົາຈະຂາຍເປັນກິໂລຄ່ະພີ່ນ້ອງ. ຄັນໃຜຢາກໄດ້ກໍສັ່ງອີກເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄປຫາຊື້ໃຫ້ໂລລະ 200 200 ຄ່ະ ບັດນີ້ນະ. <laughs> ຄັນໄປຊື້ໝູ່ນະ ອັນນີ້ຄືປາເຮົາຫາເອງເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍເລີຍຂາຍໄດ້. ຄັນເຮົາໄປຊື້ໝູ່ມັນກໍຈະເປັນຕົກກິໂລລະ 200 ຄັນເຮົາໄປຊື້ກໍ 100 ກວ່າບາດແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຄັນຊື້ຢູ່ຕະຫຼາດບໍ່ໄດ້ເດ້ ເຮົາຕ້ອງໄປແລ່ນຊື້ຕາມທີ່ແບບເຂົາຫາມາໃໝ່ໆສົດໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ງຫາມານະ. ໂອເຄຄ່ະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມດ້ວຍພີ່ນ້ອງເດີ ເປັນກຳລັງໃຈ. ຂອບຄຸນຂອບໃຈເອື້ອຍຫຼາຍໆເດີ ທາງບ້ານນາໂມງທີ່ຊິມາເອົາປາ ແລ້ວກະຊື້ປາເມືອກິນພີ່ນ້ອງจ๋າ ຊື້ປາຊ່ອຍນ້ອງສາວສຸປານີ. ຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີນະຄະ ເອື້ອຍນ້ຳທິບ ທີ່ເພິ່ນສັ່ງຊື້ປາ. ຢູ່ດີມີແຮງ ເຮັງໆ ລວຍໆ ເດີເອື້ອຍເດີ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຈ້າ. ຊິຝາກມາໃຫ້ແມ່ນ້ອງເພັນແດ່
ຫາໃສ່ຕູ້.